สวัสดีเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับต้องบอกว่าช่วงนี้สภาพอากาศในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเริ่มแย่ลงเรื่อยๆนะครับไม่ใช่เพียงแค่พื้นที่นอกอาคารหรือว่านอกห้องนอกบ้านเราเท่านั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าภายในบ้านเราเนี่ยหรือว่าห้องนอนที่เราอยู่เนี่ยมันก็มีมลพิษเหมือนกันมันสามารถมีฝุ่นละอองต่างๆมีเชื้อแบคทีเรียมีไวรัสต่างๆได้นะครับรวมไปถึงสารพิษต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะมาช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ภายในอาคารหรือว่าภายในสถานที่ที่เราอยู่เนี่ยก็คือเครื่องฟอกอากาศนั่นเองครับ วันนี้เรามาแปลกแหวกแนวทีเดียวนะครับเรามีเครื่องฟอกอากาศนะครับกับ ALTEC Air Purifier 1 Pro นะครับซึ่งจุดเด่นของเครื่องฟอกอากาศรุ่นนี้เนี่ยเรื่องของราคาที่คุ้มค่าครับเพราะว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศที่สามารถใช้งานได้ในพื้นที่ขนาดถึง 71 ตารางเมตรนะครับเพราะอะไรผมถึงบอกว่าคุ้มราคาจากที่ผมหาข้อมูลเรื่องของราคาเนี่ยถ้าเกิดเครื่องฟอกอากาศที่สามารถทำงานได้ในขนาดพื้นที่ 71 ตารางเมตรเนี่ย จะมีราคาสูงมากแน่นอนว่าหมื่น 20,000เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถึงหมื่น 6,990 บาทเท่านั้นจากรายละเอียดของสเปคเนี่ยแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยน่าสนใจไม่น้อยโดยเฉพาะในส่วนของไส้กรองมีชั้นกรองถึง 5 ชั้นทีเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูว่าในส่วนของรายละเอียดในการใช้งานหรือว่าฟีเจอร์ประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับที่อยู่ข้างๆผมก็คือเครื่องฟอกอากาศที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่นะฮะนี่ โดยน้ำหนักของเขาเนี่ยก็คือ 11.4 กิโลนะครับแล้วก็ดีไซน์นะครับอย่างที่เห็นก็จะเป็นทรง แนวตั้งแบบนี้ครับเรามาดูในส่วนของ ไส้กรองก่อนไหมในการใช้งานเนี่ยอันนี้คือผมถอดแล้วก็มาลองทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก่อนใช้งานนะครับเราจะต้องทำการเปิดเอาไส้กรองออกมาแล้วก็เอาห่อพลาสติกซึ่งเขาจะหุ้มอยู่กับไส้กรองนะครับออกมาก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้งานได้ไม่งั้น แน่นอนว่าหากมันหุ้มพลาสติกอยู่มันไม่สามารถกรองอะไรได้เลยเราจะต้องทำการคว่ำนะครับเพราะว่าฝาที่เปิดปิดไส้กรองเนี่ยมันอยู่ด้านใต้ของตัวเครื่องฟอกอากาศมันก็จะมีเหมือนเป็นฝาให้หมุนอยู่นะครับเราก็ทำการหมุนกดลงแล้วก็บิดไปทางขวานะครับออกแรงนิดนึงนะครับ ปึ๊บมันก็จะออกจากสลัก นี่อันนี้คือฝาของเขานะครับก็ เอาไว้ปิดไส้กรองนะฮะ แล้วก็เขาจะมีนี่ ดึงออกนะฮะ ปึ๊บ นี่คือไส้กรอง แต่อันนี้ผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยแล้วนะครับก็น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะนี่คือลักษณะไส้กรองของเขา คือตอนที่มาใหม่ๆเลยนะครับเขาจะห่อพลาสติกมาเราต้องแกะส่วนนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาห่อพลาสติกออกแล้วก็เคยใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็จะสามารถใช้งานได้คือไส้กรองของเขาเนี่ยมีทั้งหมด5ชั้นเลยนะครับก็สามารถกรองได้ทั้งฝุ่นขนาดใหญ่หรือว่าไวรัสแบคทีเรียต่างๆก็สามารถกรองได้นะครับสำหรับรายละเอียดแต่ละชั้นเนี่ยนะครับชั้นแรกก็คือในส่วนของการกรองฝุ่นทั่วๆไปนะครับฝุ่นที่มี ขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขนแมวด้วย รวมถึงเศษผมต่างๆนะครับ ก็ตรงนี้เป็นกรองชั้นแรก ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 นั่นเอง ชั้นที่ 3 ครับเป็นชั้นที่ช่วยกรองสารพิษต่างๆนะครับ ก็จะเป็นแผ่นกรองคาร์บอนนะครับที่ช่วยดูดซับสารฟอร์มาลดีไฮด์นะครับหรือว่าสารพิษต่างๆนะครับ ซึ่งสารพิษตรงนี้มาจากพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่ากาวนั่นเอง เพื่อนๆที่สร้างบ้านใหม่หรือไปบ้านใหม่ๆ ที่เพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็จะเคยได้กลิ่นพวกสารพิษเกี่ยวของเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือสารพิษส่วนหนึ่งที่สามารถกรองได้นะครับ อันนี้คือชั้นที่ 3 นะครับ แล้วก็สามารถดักจับกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วย ชั้นที่ 4 ครับ อันนี้สำคัญครับ ก็แผ่นกรอง HEPA นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะช่วยดักจับฝุ่น แล้วก็อนุภาคขนาดเล็กที่จะสามารถเข้าสู่ปอดได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับกับแผ่นกรอง silver nano ครับที่ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสที่จะก่อสารภูมิแพ้จากแบคทีเรียได้นะครับ นี่ครับก็คือในส่วนของรายละเอียดของ แผ่นกรองนะครับที่มีทั้งหมด 5 ชั้นด้วยกัน ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป แน่นอนว่าสามารถกรองได้ถึงชั้นแบคทีเรีย หรือว่าไวรัสขนาดเล็กได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนทุกๆ 6-12 เดือนนะครับ ตามคำแนะนำของเว็บไซต์ผู้ผลิตอันละ 990 บาท ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่กลับเข้าไปที่เดิม แล้วก็มาเปิดเครื่องดูดีกว่าครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมครับนี่เราจับมาอย่างนี้นะครับ มันจะมีที่จับอยู่ แล้วก็ค่อยๆวางลงไป มันจะเข้าล็อกของมันนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็หมุนมาทางซ้ายนะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็หมุนทางซ้ายปึ๊บ มันก็จะเข้าล็อก โดยด้านล่างเขานะฮะ ก็จะมียางกันลื่นเห็นไหม ช่วยได้นะครับทำให้มันไม่ลื่นไถลไปไหน แล้วก็ตรงนี้ มันจะมีที่จับที่ยกนะครับ เอาไว้เคลื่อนย้าย นี่ ด้านข้างที่เห็นอยู่เนี่ยก็คืออันนี้คือรูอากาศเข้านะครับ มันก็จะดูด อากาศทั้งหมดบริเวณรอบๆนะครับ แล้วก็เป่าออกด้านบน ด้านบนก็คืออากาศบริสุทธิ์ที่ออกมานะครับ ก็ใครอยากอยู่อากาศบริสุทธิ์อย่างรวดเร็วก็เอาหน้ามาจออย่างเงี้ยนะตอนนี้เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองเปิดดูครับ ก็เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะ นี่ อันนี้คือค่าแสดงผลเกี่ยวกับอากาศนะตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าห้องนี้อากาศบริสุทธิ์ทีเดียว ในส่วนของค่าตัวเลขตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นไม่เกิน 65 เนี่ยก็ถือว่าอากาศตรงนั้นเนี่ยดีเยี่ยม ถ้าเกิดไม่เกิน 125 อากาศยังดีอยู่ แต่ถ้าเกิดไปถึง 180 ขึ้นไปเนี่ย ถือว่าอากาศเริ่มแย่แล้วนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test ให้ดูว่าแต่ละสีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งมันจะเป็นสีเขียว น้ำเงินแล้วก็แดงนะครับ ผมลองทดสอบดูถือว่าเซ็นเซอร์ในการ detect ตรวจจับความบริสุทธิ์ของอากาศเนี่ยทำได้ดีทีเดียว ไวมากๆนะครับ เอาล่ะ เรามาดูปุ่มอื่นๆดีกว่านะครับ เราไล่ไปจากทางนี้เลยนะ มันจะมีปุ่ม sleep ด้วย ปุ่ม sleep เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการแบบ sleep แบบคอมพิวเตอร์นะ คือหยุดทำงานมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันคือปุ่มเงียบ ใครไม่ต้องการเสียงเลยอะไม่ต้องการเสียงรบกวนนะครับ ก็ใช้ปุ่ม sleep นี่ แต่มันยังทำงานอยู่นะ มันก็จะทำงานอ่อนๆ ถ้าเกิดกดค้างมันจะมีโหมด Detect สำหรับ ป้องกันไม่ให้สมมติบ้านใครมีลูกๆหลานๆอย่างเงี้ย ตัวเล็กๆ ตัวเท่านี้อาจจะแบบมือบอนมากดเล่น มันสามารถล็อกปุ่มกดได้ เพียงแค่กดปุ่ม sleep ไว้ 3 วิ นี่ มันก็จะขึ้นโลโก้เป็นกุญแจล็อกนะครับ แต่ก่อนกดเนี่ยเราต้องออกจากโหมด sleep ก่อนนะครับ มันก็ไม่สามารถกดปุ่มใดๆได้แล้วนะครับ เอาละปลดล็อกก็ 3 วิเหมือนเดิม โอเค ทีนี้ครับในส่วนของพัดลมนะครับ เรียกว่าแรงลมแล้วกันในการดูด หรือว่าเป่าออกเนี่ยมี 3 ระดับนะครับ ถ้าเกิดรวมกับ auto ด้วยเนี่ยก็เป็น 4 นะครับ แต่ผมนับว่าเป็น 3 แล้วกัน เอ๊ะ พูดให้งงทำไม สรุปมี 3 ระดับนะครับ อันนี้คือที่ผมเปิดอยู่เป็น auto นะครับ นี่คือระดับที่ 1 มันยังเบาอยู่นะ ระดับสุดท้ายดังมาก ระดับที่ 2 เริ่มดังขึ้นมานิดนึง คือผมไม่แน่ใจว่าไมค์มันรับเสียงได้ไหม แต่ข้างหูผมนี่เริ่มดังแล้ว ระดับสุดท้ายครับ อันนี้คือเริ่มติดโทโบ จากแรงลม มันจะค่อยๆเร่ง speed ขึ้นนะฮะ นี่ยังดัง นี่ดังสุดแล้ว นี่ครับ เริ่มได้ยินเสียงโทโบ นี่คือระดับสูงสุดดังมากดู แต่มันเย็นดีนะ <laughs> ก็จริงๆแล้วเนี่ยคงไม่ได้ใช้ถึงระดับนี้หรอก นอกจากว่าในห้องนั้นแบบดันมาจุดธูปแล้วควันมันขโมงจริงๆต้องรีบเร่งทำให้อากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างนี้นะครับ เราเปิดไว้ที่ออโต้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเงียบลง ดังมากนะระดับ 3 แต่ว่ามันเหมือนเป็นการเร่ง speed ให้อากาศบริสุทธิ์เร็วยิ่งขึ้น คือใครแบบว่าโอ้ย กลิ่นหรือว่าฝุ่นมันเยอะมากๆอย่างเงี้ยแบบเพิ่งก่อสร้างเสร็จหรืออะไรก็แล้วแต่ จัดเปิดระดับสูงสุดไปเลยครับ ให้มันดูดให้หมดไปเลยนะฮะ โอเค อันนี้เข้าสู่ระดับปกตินะฮะ แล้วก็ปุ่ม on off นะครับ ก็เพียงแค่ทัชมันก็เปิดหรือปิด timer ครับ มันสามารถตั้งเวลาปิดได้นะครับ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วก็ไป 8 เลยนะครับ ก็อันนี้อีกอันนึงครับที่น่าสนใจ คือปกติหลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วแหละ เรื่องเครื่องฟอกอากาศมันก็จะมีเทคโนโลยีในการปล่อยประจุบวกหรือว่าลบต่างๆนะครับ อย่างตัวนี้สามารถปล่อยประจุลบได้ มันทำงานยังไงครับ มันจะช่วยดักจับฝุ่นให้ตกลงบนพื้นนะครับ มันจะเป็นประจุเล็กๆ เรามองไม่เห็นหรอกนะครับ แต่ว่าจากการผมอ่านข้อมูลมาเนี่ยเป็นประจุลบ ซึ่งจะดักจับฝุ่นละอองที่ลอยฟุ้งอยู่บนอากาศเนี่ยให้ตกลงสู่พื้นนะครับทำให้มันไม่กระจายไปทั่วนั่นเองนะฮะ อันนี้มันเป็นอนุภาคเล็ก ๆ เลยนะ เราไม่สามารถมองเห็นแน่ๆ นี่ ก็แค่นี้มันก็จะขึ้นไอคอนอย่างนี้เล็กๆตรงนี้นะครับ ถึงขั้นตอนทดสอบแล้วจริงๆอ่ะผมอยากจะแบบทดสอบให้อากาศเป็นพิษของจริงเลย ก็คือเอาธูปมาจุดอะไรอย่างนั้น แต่ว่ามันก็ดูเล่นกับไฟแล้วอันตรายเกินไป ก็เลยขอเป็นสเปรย์แล้วกันนี่เป็นสเปรย์ดับกลิ่นทั่วไปเลยนะครับ ก็ เป็นดับกลิ่นภายในห้องอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองฉีดดูดีกว่า จริงๆแล้วตัวเซ็นเซอร์มันจะอยู่ด้านหลัง นะครับ แต่ว่าเราลองฉีดดูรอบๆแล้วดูว่ามันจะมีผลยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ มันเริ่มเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ สีแดงแล้ว เอ้ย180กว่าแล้วครับเมื่อกี้ แล้วสังเกตครับ ตอนนี้เนี่ยกลิ่นจะเรียกว่าหอมหรือจะฉุนดี <laughs> สังเกตครับว่ามัน ทำงานแรงขึ้น ก็คืออันนี้ผลของการตั้งออโต้ไว้นะครับ หากมันอากาศไม่บริสุทธิ์เนี่ย มันก็จะดูดให้ เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นมันจะใช้กำลังพลังงานในการดูดเนี่ย สูงที่สุดที่มันสามารถทำได้นะครับ ก็เขาเคลมไว้ว่าหากเป็นมลพิษเนี่ยสามารถทำให้ห้อง เข้าสู่อากาศบริสุทธิ์ภายใน 6 นาทีนะครับ ก็ถือว่ารวดเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันสามารถรองรับห้องขนาดใหญ่มากถึง 71 ตารางเมตรอ่ะ ตอนนี้ถึงไหนแล้ว โอ้ยไป 211 แล้ว เริ่มลดลงแล้วนะ เห็นไหม ตอนนี้เริ่มลดลงแล้วนะครับ คือ ไม่แน่ใจว่า มันจะถึง 6 นาทีไหม แต่ผมคิดว่าคงไม่ถึงหรอก คือผมคาดว่าคงแบบต้องอากาศเป็นพิษมากๆเลยอ่ะ คือสีแดงเนี่ยคืออันตรายนะครับ ตอนนี้ผมยังได้กลิ่นของสเปรย์ที่ผมฉีดอยู่เลย มันฉุนเลยแหละ จริงๆควรจะใส่ผ้าปิดปากนะครับ แต่ไม่ทันแล้ว นี่พอต่ำกว่า 150 160 เนี่ย มันก็จะเป็นสีน้ำเงินละ แล้วก็มันเริ่มเบาลงแล้ว ผมเข้าใจว่าไอ้3ระดับเนี่ยที่เป็นแรง3ระดับอ่ะน่าจะตามสีเนาะถ้าเป็นสีเขียวน่าจะระดับ1สีน้ำเงินระดับ2แล้วก็สีแดงระดับ3ในส่วนของพัดลมนะนี่น่าจะอยู่ที่ระดับ2ครับ ใกล้เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว กลิ่นฉุนมันหายไปแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับแบบว่า กลิ่นของสเปรย์มันหายไปซะทีเดียวนะตอนนี้ จริงๆถ้าเกิดผมเอาหน้ามาอังตรงรูออกเนี่ย มันไม่มีกลิ่น มันไม่มีกลิ่นสเปรย์ที่ผมฉีดอ่ะ โอ้ตามแล้ว สีเขียวแล้วครับ ก็ ปลอดภัยแล้ว แต่กลิ่นมันก็ยังอยู่เล็กน้อยนะ ก็แต่ว่ามันไม่ได้ฉุนแบบตอนแรกอะตรงนี้ลมก็เข้าสู่ระดับหนึ่งระดับปกติแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาเครื่องฟอกอากาศที่อาจจะต้องใช้พื้นที่เยอะหรือว่าต้องการเครื่องฟอกอากาศที่ทำให้อากาศบริสุทธิ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะผมเช็คแล้วเนี่ย ราคาถูกมากนะครับ 6,990 บาทนะครับ เพราะว่าตอนนี้เห็นว่าเป็นโปรโมชั่นนะครับ ราคาเต็มที่เขาแจ้งไว้ที่เว็บไซต์เนี่ย 10,000 ต้นๆนะ แต่ว่าราคาขายนะตอนนี้ 6,990 บาท รับประกัน 1 ปีด้วย ก็สำหรับใครที่สนใจครับ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ Top Value นะครับสำหรับข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมหรือว่ารายละเอียดของสเปคเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูได้ใต้ลิงก์ที่เราแทรกไว้ในคลิปวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ผมและ CompleteTV ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ